เกิดวังปารุสก์ เล่มที่สอง บทที่ สิบแปด ต่อ เมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสอ่านต้นฉบับลายพระหัตถ์ ทูลหม่อมปู่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า มีถึงพ่อข้าพเจ้าฉบับหนึ่งมีข้อความว่า อนึ่งในวันนี้เป็นอันตกลงในการที่เล็กจะไปช่วยการพระศพกิงฮัมเบิร์กแน่แล้ว หวังใจว่าคงจะเป็นการเรียบร้อยดี ไม่ขลุกขลักอันใด พ่อมีความสงสารควีนมาร์กาเร็ตมาก เมื่อไปอยู่ที่โรม เคยวานให้พ่อช่วยเตือนให้รักษาพระองค์ให้ดีขึ้น เพราะอ้ายพวกบ็อกเซอร์ฝรั่งคอยทำร้ายมาก เพราะก่อนพ่อไปถึงคนปีนรถขึ้นจะไปแทง ท่านทรงพระสรวลว่า ฉันเห็นเป็นหน้าที่ของเจ้าแผ่นดินฝรั่งจะต้องเอาชีวิตออกล่ออ้ายพวกนี้ จะไม่ทำเช่นนั้นก็ไม่ได้ ถ้ามันเห็นว่าคร้ามมัน มันยิ่งกำเริบมาก ดังนี้ กิงฮัมเบิร์กนั้นก็คือพระเจ้าอุมแบโตปู่ของเจ้าฟ้าอุมแบโตเพื่อนของข้าพเจ้า เมื่อกลับมาอังกฤษอีก ข้าพเจ้าก็วิตกว่ารถรอมีลูสและรีมูสนั้น น่ากลัวจะปรับปรุงให้ดีพอภายในฤดูนั้นไม่ได้จึงน่าจะผิดหวังที่พีระจะได้ดาราทอง ข้าพเจ้าจำได้ว่านักแข่งฝรั่งเศสผู้มีชื่อเสียงคือชิลองเคยออกความเห็นว่า ถ้าพีระจะมีโอกาสขับรถขนาดใหญ่บ้างแล้วจะทำให้รถขนาดเล็กได้เชี่ยวชาญขึ้นอีก บังเอิญรถมาเซราติขนาดใหญ่ค่อนข้างเก่าเล็กน้อย มีอยู่ที่อังกฤษที่เขาบอกขาย ข้าพเจ้าจึงรีบซื้อเอามาเสีย เห็นว่าถึงแม้จะเอาไปแข่งทางภาคพื้นยุโรปในการแข่งรถใหญ่ไม่ได้ เพราะจะสู้รถเยอรมันของบริษัทไม่ไหว ทางอังกฤษนี้มีประโยชน์เพราะเอาเข้าการแข่งรถมีต่อได้ ทั้งยังเป็นการฝึกฝนพีระด้วย เราได้นำรถคันใหม่ของเรานั้นไปแข่งที่กรุงดับลิน เมืองหลวงของไอร์แลนด์ ภาคใต้แข่งกันในส่วนใหญ่ มีถนนส่วนมากเป็นทางตรง ตอนเลี้ยวก็ไปได้เร็ว ฉะนั้นความความเร็วคิดเฉลี่ยของการแข่งครั้งนี้ จึงอยู่ในขีดสูงที่ที่สุดในยุโรป แม้จะยังไม่เคยขับรถที่ไปได้เร็วถึงเพียงนั้น พีระก็ไปได้ดีตามระยะทางแข่ง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร คิดเฉลี่ยความเร็วของพีระเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรอบหนึ่งทำเร็วที่สุดเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป็นการแข่งมีต่อ มีรถเข้าปนกันหลายชนิด พีระสู้กับการถูกต่อไม่ไหวก็ได้แต่เป็นที่สอง การที่ขับรถใหญ่อย่างรวดเร็วเช่นนั้น ทำให้คนดูพากันตื่นเต้นมาก ถึงแม้จะไม่ได้ชนะที่หนึ่งพีระก็ถูกนับว่าเป็นนักขับขี่สำคัญที่สุดในวันนั้นยังไม่มีปัญหา ในการแจกรางวัลนายกเทศมนตรีของกรุงดับลินเป็นผู้แจก จึงแถลงว่าเมื่อพีระเป็นชาวกรุงเทพมาแข่งที่กรุงดับลินในนามของชาวดับลิน จึงขอส่งคำอวยพรไปด้วยแด่ชาวกรุงเทพ เมื่อได้ที่สองเช่นนั้น พีระก็ได้แต้มดาราทองอีกแปดแต้ม จึงรวมได้แปดสิบแต้ม ซีแมนยังคงมีอยู่หกสิบสองแต้ม มีข่าวลือว่าซีแมนจะไปขับรถอิตาเลียนที่ในประเทศอิตาลี แต่หาได้ไปจริงๆไม่ บัดนี้จึงเหลือการแข่งขันครั้งสุดท้ายที่สวนดอนิงตันในการแข่งชิงรางวัลใหญ่ ข้าพเจ้าตกลงเอารถมาเซราติคันใหญ่เข้าแข่ง เพราะทราบดีว่ารถใหญ่ของบริษัทจะไม่มีมาแข่ง เมื่อฉะนั้นรถของเราก็เป็นรถที่เร็วเท่าๆกับรถใหญ่ที่มีอยู่ในอังกฤษ และเร็วกว่ารถเล็ก แต่ซีแมนเขาก็คิดเก่ง เขาชวนชาวสวิสชื่อรูสให้มาแข่งที่อังกฤษ ทั้งนี้เพราะรูธเป็นเอกชนคนเดียวที่ได้ซื้อรถอัลฟาโรเมโอขนาดใหญ่แบบใหม่ ซึ่งจะเป็นรถที่เร็วที่สุดในยุโรป ถ้าไม่นับรถของบริษัท การที่จะชนะย่อมเป็นของง่าย เพราะการแข่งเป็นระยะทางไกล ซีแมนจึงอาสาขับกึ่งทางกับรูธ ก็ยินยอม รถคันนั้นชนะได้อย่างง่ายดายจริงๆ ในสมัยนั้นแม้จะแบ่งกันขับคนละครึ่งทางผู้ขับก็ได้แต้มทั้งคู่ ซีแมนจึงได้สิบแต้ม แปลว่าแต้มรวมของเขาจึงมีเจ็ดสิบสองแต้ม พีระนั้นจะเป็นเพราะตื่นเต้นเกินไปเมื่อตอนจะออกหรืออย่างไรก็ตาม พอจะออกเกิดทำให้เครื่องยนต์ดับ กว่าจะทำให้ติดอีกเสียเวลาหลายนาที แต่เมื่อออกไปได้แล้วก็ขับอย่างเต็มที่และสามารถยิ่ง แม้แต่แรกๆจะอยู่ล้าหลังก็ค่อยๆเคลื่อนตำแหน่งขึ้นไปทุกทีจนในที่สุดได้ที่ห้า เมื่อจบการแข่งขันจึงได้รับสามแต้ม พีระจึงได้ดาราทองโดยมีเจ็ดสิบสามแต้ม ซีแมนที่สองได้เจ็ดสิบสองแต้ม มาร์ตินเป็นที่สามได้สามสิบเก้าแต้ม น่าจะเป็นเพราะการชิงดาราทองปีนั้นมีคนสองคนได้แต้มอย่างใกล้ชิดและหวุดหวิดกัน จึงมีผู้เอาใจใส่มากผิดธรรมดา แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มากเท่ากับความปิติชื่นชมยินดีทางเมืองไทย คำว่าดาราทองดูงดงามไพเราะถูกใจคนไทย คนไทยเริ่มเอาใจใส่ในการแข่งรถเป็นครั้งแรกเมื่อได้ชัยชนะที่มอนติคาร์โล ต่อมาเมื่อได้ชัยชนะอีก ก็มีคนเอาใจใส่มากขึ้นตามลำดับ จนในตอนปลายจึงบังเกิดการเอาใจใส่อย่างรุนแรงในเรื่องดาราทองเมื่อได้สำเร็จคนไทยก็ดูยินดีกันมาก หนังสือพิมพ์ในกรุงเทพส่วนมากพากันพาดหัวอย่างเอิกเกริก ทั้งยังมีบทนำชมเชยพีระอย่างน่าจับใจ พีระและข้าพเจ้าได้รับโทรเลขและจดหมายจากบุคคลสำคัญต่างๆแสดงความยินดีรวมทั้งคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีคนอื่น ทั้งพีระยังได้รับยศเป็นร้อยตรีพิเศษสังกัดกรมทหารมหาดเล็กอีกด้วย ย่อมเป็นที่พึงพอใจแก่ข้าพเจ้าว่าการแข่งรถที่แต่แรกเราได้คิดทำเล่นๆขึ้นเพื่อความสนุกสนาน เลยกลับกลายเป็นประโยชน์แก่ชาติไปด้วย ทั้งยังได้บังเกิดความพอใจแก่เพื่อนร่วมชาติเป็นส่วนมาก การแข่งรถพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้ผลสำเร็จดีเกินความคาดหมาย ข้าพเจ้าจึงแต่งหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง เล่าถึงการแข่งรถปีนั้นเรียกว่าแข่งรถตามถนน หนึ่งเก้าสามหก ซึ่งเมื่อออกพิมพ์ขาย ก็ได้หมดอีก ข้าพเจ้ายังได้แปลหนังสือเรื่องนี้ออกเป็นภาษาไทยขนานนามว่าดาราทอง ได้ออกจำหน่ายในเมืองไทยเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็และก็ขายได้หมดภายในเวลาอันสมควร เมื่อถึงฤดูหนาว เราก็มิได้นอนใจเริ่มตระเตรียมการแข่งรถในปีต่อไป พีระก็ยังคงเล่าเรียนวิชาศิลปะทางช่างปั้นสลักอยู่อีก นอกจากตระเตรียมการแข่งรถในฤดูหนาวปีนั้นข้าพเจ้ายังเริ่มแต่งประวัติแคทเธอรีนมหาราชินีเป็นภาษาไทยอีกด้วย เมื่อมีงานทำอย่างเต็มมือเช่นนั้นฤดูหนาวก็ดูผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในปีก่อนเราได้เอาใจใส่อย่างมากในการแข่งรถเล็กระหว่างชาติ เพราะเราชนะบริษัท อี อาร์ เอ และมาเซราตีหลายหน เช่นเดียวกับซีแมนเขาก็ชนะได้โดยรถเดอราดที่เขาปรับปรุงดัดแปลงใหม่ ตามความรู้สึกของคนดู ข้อเสนอข่าวของข้าพเจ้าและซีแมนจึงถูกคนดูนับเอาว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับบริษัท พีระและข้าพเจ้าควรจะสำนึกตัวเองว่าเป็นเอกชน ควรทำการแข่งอย่างเงียบๆเรียบๆไปดังเดิม แต่เราอดไม่ได้ที่จะพลอยตื่นเต้นตามใจประชาชนทั้งที่อังกฤษและทั้งที่มีคนไทยมารวมหนุนหลังอยู่อีกด้วย บังเกิดทำให้เราทั้งสองรู้สึกว่าในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จะต้องทำให้ได้ดียิ่งขึ้นอีก เราได้ข่าวว่าซีแมนประสบความหวังและความต้องการอย่างแรงกล้าของเขา เขาได้รับเชิญเข้าไปเข้าทีมของบริษัทเยอรมัน เมอร์เซเดส-เบนซ์ อันเป็นทีมที่ดีเลิศในสมัยนั้น เขาจึงตกลงขายรถเดอราดรวมทั้งเครื่องอะไหล่อีกเป็นอันมาก ข้าพเจ้ากับพีระปรึกษากันอยู่นานตกลงกันว่ารถเดอราดนั้นเร็วกว่ารถ อี อาร์ เอ และมาเซราตี กว่าสองบริษัทนั้นจะสร้างรถใหม่และทดลองได้สำเร็จอีกหนึ่งหรือสองปี จึงตกลงซื้อรถเดอราดและเครื่องอะไหล่เป็นอันมาก ทั้งบังเอิญยังมีรถเดอราดอายุเท่ากันอยู่อีกคันหนึ่งที่เจ้าของเขาไม่ได้ใช้ ข้าพเจ้าก็ซื้อมาอีกด้วย ข้าพเจ้าไปหามิสเตอร์หลุยส์เดอราดเจ้าของบริษัทเดิมให้เขาออกแบบจะดัดแปลงให้เป็นรถสมัยใหม่ขึ้นอีก และเมื่อช่างเครื่องคู่ข้าพเจ้าเชื่อถือรับรองว่าเขาจะปรับปรุงและดัดแปลงรถเดอราดนั้นได้ จนเราจะมีรถเดอราดใหม่สองคันทันฤดูกาลแข่งปีหน้า ข้าพเจ้าก็กล้าและเซ่อพอที่คิดจะตั้งตัวเป็นบริษัทสร้างรถแข่ง ก็ได้ผลอันสมกับคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงโดยไร้สติปัญญาและความรู้ จะต้องได้รับก็คือผลร้ายที่สุด ต้องคอยจนเดือนมิถุนาจึงมีรถเดอราดใหม่ สร้างสำเร็จคันหนึ่ง แต่พอทดลองก็เห็นว่า รถหนักเกินไปไม่สมกับกำลังเครื่องยนต์เลยเป็นอันว่าใช้ไม่ได้ ความคิดผิดและพลาดพลั้งครั้งนั้น นำความโทมนัสมาสู่น้ำใจข้าพเจ้าอย่างพิเศษเกินที่จะบรรยายได้ ทั้งยังทำให้ข้าพเจ้าขาดทุนไปเสียถึง แปดพัน ปอนด์ เป็นเงินไทยในสมัยนั้นก็ แปดหมื่นแปดพัน บาท หรือถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็ราว สี่แสนแปดหมื่น บาท การพลาดพลั้งครั้งนั้นเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้า แต่ก็ต้องนับว่าเป็นบทเรียนที่มีราคาแพงมาก เคราะห์ดีที่ไม่ได้ชะล่าใจมากเกินไปจนไปขายรถสามคันเก่าเสียก่อน ข้าพเจ้ายังคงเก็บไว้ทั้งสามคันกะว่าจะเอาขายต่อเมื่อรถเดอราดใหม่สำเร็จแล้ว และเพราะคิดได้ทันเช่นนั้นฤดูกาลแข่งรถของพีระพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงมิได้ล้มละลายไปเสียเลย ถึงกระนั้นตอนต้นฤดูก็ไม่ได้ผลดีไปเสียถึงสามครั้ง ทั้งนี้เพราะช่างเครื่องซึ่งแม้นเราจะจ้างมาเพิ่มอีกมัวแต่ไปยุ่งเป็นห่วงอยู่ในการดัดแปลงรถเดอราด การปรับปรุงรถ อี อาร์ เอ และมาเซราตีที่มีอยู่แล้วจึงไม่ได้ทำกันอย่างเต็มที่พอ ฉะนั้นเมื่อไปเข้าแข่งก็ต้องออกเพราะมีเสียโน่นเสียนี่เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ร้ายพอที่จะต้องออกจากการแข่งขัน เพิ่งจะกลับได้ผลดีก็ต่อเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คือการแข่งรถเล็กที่เมืองเนเปิล พีระขับรถรอมิลุสอันเป็นที่รักยิ่งของเราทั้งสอง ซึ่งบัดนั้นเข้าแข่งอยู่ในปีที่สามของอายุแล้ว และแต่พีระก็ขับดีรถก็แล่นดีพีระจึงได้ชัยชนะเหนือรถอิตาลีมากมายหลายคัน จนได้เป็นที่สองแต่แพ้ตรอสซี่ ผู้มีคนนับถือว่าขับเก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง การไปเนเปิลครั้งนั้นก็ได้สนิทสนมกับเจ้าฟ้าอุมแบร์โตอีก เวลานั้นอังกฤษกับอิตาลีกำลังตึงเครียดกันอยู่ทางการเมืองจนถึงกับเจ้าฟ้าเสด็จมาอังกฤษไม่ได้ ในงานราชาภิเษก ดังได้บรรยายมาแล้ว ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็พาเพื่อนอังกฤษไปด้วยสองคน เจ้าฟ้าก็ทรงพระกรุณารับรองอย่างดี แม้จะไม่โปรดการคุย การเมือง ข้าพเจ้าก็พอสังเกตได้ว่าที่มีการตึงเครียดเช่นนั้น ท่านเสียพระทัยอยู่มาก ตอนกลางวันเราก็หมกมุ่นอยู่กับตามการเตรียมแข่งรถ ตอนค่ำจึงจะได้เข้าเฝ้าและสนุกสนานอยู่กับองค์มกุฎราชกุมาร พีระและข้าพเจ้าเคยขึ้นไปจนถึงยอดภูเขาไฟ เวสุเวียสจนได้ไต่ลงไปในปล่องมาก่อนแล้ว คราวนี้เจ้าฟ้าทรงพาไปดูหมู่ปล่องไฟเล็กๆเรียกว่าซอนฟาตาลา อันเป็นบ่อกำมะถันอยู่ติดๆกันหลายบ่อ มีควันพ่นขึ้นมาดูเหมือน ภูเขาไฟเล็กๆหลายลูก ทรงพาไปตอนกลางคืน เมื่อไปถึงเขาปิดประตูแล้ว เพราะที่นั่นมีกำแพงรอบ เพื่อเก็บเงินผู้เข้าไปดู แต่องครักษ์ก็ร้องตะโกนปลุกเจ้าหน้าที่ให้มาเปิดประตูจนได้ เจ้าหน้าที่คนนั้นอ้วนตุ๊ พอเห็นเจ้าฟ้าก็ถวายคำนับแล้วถวายคำนับอีกแสดงความเสียใจที่ต้องทรงคอย บ่อกำมะถันนั้นถ้าเอากระดาษติดไฟไปแกว่งต่อหน้าต่อตาก็ดูพ่นควันขึ้นมาอย่างรุนแรงมากกว่าธรรมดา เจ้าฟ้าทรงวิ่งไปทางโน้นกระโดดไปทางนี้เพื่อจะทำให้บ่อกำมะถันแสดงอาการพ่นควันมากๆ คราวหนึ่งทรงหายเข้าไปในควัน หาหนทางกลับไม่ได้มีอยู่สองทางข้างอาจจะตกลงไปได้ บังเอิญเพื่อนอังกฤษของข้าพเจ้าเฮนรี่แม็กซ์เวลล์แลไปเห็น จึงไปจูงพระหาเสด็จกลับมา เมื่อดูบ่อกำมะถันเหล่านั้นพอและออกจะดึกมากแล้วพีระบ่นว่าหิวอยากจะกินบะหมี่อย่างอิตาเลียนสปาเกตตี้ เจ้าฟ้าก็ทรงพาพวกเราไปยังภัตตาคารแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงว่าทำโอชารสดี ไปถึงเขาก็ปิดเสียแล้ว องครักษ์ต้องไปปลุกเจ้าของ พอเขาทราบว่ามกุฎราชกุมารเสด็จมาเสวยก็ยินดี ปลุกพวกพ้องให้ลุกขึ้นปรุงอาหาร พีระเห็นกันจึงกระซิบกับข้าพเจ้าเป็นภาษาไทยว่า เออเหอะเล่นเจ้ากัน เล่นเจ้ากันอย่างดื้อๆ แต่ความจริงตาเจ้าของแกดีอกดีใจ จริงๆ นอกจากจะทรงพระกรุณาแก่เราทั้งสองแล้ว เจ้าฟ้ายังทรงพระกรุณาแก่เพื่อนอังกฤษทั้งสองเป็นพิเศษ เมื่อได้ยินเขาถกกันว่าจะไปเกาะคาปรีโดยเรือเมล์ลำใดดีก็ทรงสั่งให้ทหารเรือจัดเรือยามฝั่งมารับไปและส่ง ปลายเดือนเมษายนพีระและข้าพเจ้ากลับมาถึงกรุงลอนดอนวันที่หนึ่งพฤษภาคม พีระก็เข้าแข่งขันที่สนามบรูคแลนด์ชิงรางวัลแคมเปล อันได้นามเป็นนั้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์มาคัสแคมเปล นักขับขี่ผู้มีชื่อเสียงและบัดนั้นเป็นผู้ที่ถือสถิติความเร็วสูงสุดในโลก เป็นการแข่งขันร้อยรอบ ระยะทางรวม สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร เป็นการแข่งขันไม่มีต่อและไม่จำกัดขนาดรถ ข้าพเจ้าจึงเอารถมาเซราติคันใหญ่เข้าแข่ง แต่กระนั้นก็ดีมีรถคันอื่นๆที่เร็วกว่าหลายคัน ปีนี้พีระมีรูปปั้นเข้าประกวดที่ราชศิลปสภาอีก ประจวบเวลาเดียวกันกับการซ้อมเข้าแข่ง รูปปั้นที่ส่งเข้าปีนี้คือปั้นศีรษะของซีริล ผู้จะเป็นชายาของพีระต่อไปภายหน้า วันแข่งอากาศดีมีรถเข้าแข่งรวม ยี่สิบสอง คัน รถที่เร็วที่สุด นักแข่งอังกฤษที่สามารถที่สุดล้วนมารวมกันเข้าแข่งทั้งหมด แต่เป็นวันที่มีรถเสียกันมากคัน ผู้ที่ต่อสู้กันได้ดีจริงๆก็คือพีระกับลอร์ดเฮา นัก นักขับสูงอายุผู้เป็นนายกสโมสรนักแข่งรถอังกฤษ ถึงแม้อายุมากแล้วลอร์ดฮาวก็ยังขับได้ดีอยู่และบางวันไปได้เร็วเท่ากับคนหนุ่มๆ วันนั้นดูท่านเชี่ยวชาญมาก แข่งขึ้นหน้าพีระได้หลายหนจนข้าพเจ้าส่งสัญญาณให้พีระเบาลงและตามหลังลอร์ดฮาวดีกว่า เพราะรถเร็วอื่นๆดูเสียกันไปแล้วเป็นส่วนมาก รถคันที่อยู่ลำดับที่สามนั้นยังอยู่ไกลลิบ พอถึงรอบที่ยี่สิบหกลอร์ดฮาวหันมาดูพีระชั่ววินาทีเดียว รถพุ่งเข้าไปชนกำแพงสะพานรถกระเด็นไปในอากาศแล้วก็ตกลงมาทับลอร์ดฮาว น่ากลัวจะต้องตายแน่ๆ แต่ท่านเป็นคนหนังเหนียว จึงเพียงแต่ซี่โครงหักหกซี่ ไปอยู่โรงพยาบาลไม่กี่เดือนก็กลับมาแข่งได้อีก